สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำปูผัดผงกะหรี่ให้แม่ทานนะคะ แม่ยังมีชีวิตอยู่ทำของดีๆของอร่อยๆให้แม่ทานนะคะ เวลาท่านจากโลกนี้ไปแล้ว เราจะได้ไม่นึกเสียใจว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรให้แม่ดีๆให้แม่ทานนะคะ ค่ะ ตามมานะคะ วันนี้ก็จะทำ ปูผัดผงกะหรี่อันนี้นะคะ กระทะมนใช้กระทะเหล็กนะคะ ก็จะไม่มีเวลาเราผัดอะไรเงี้ยก็จะไม่มีสารปนเปื้อนออกมานะคะ เปิดเตาแก๊สค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ น้ำมันใช้สำหรับเลือกสำหรับผัด แล้วก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ พอที่จะเจียวกระเทียมหอมก็พอนะคะ ค่ะ ไม่จำเป็นต้องรอน้ำมันร้อนนะคะ ก็ใส่ไปได้เลย เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องผัดให้หอมอยู่แล้วละค่ะ ก็รอเขาร้อนนิดนึงค่ะ เจียวกระเทียมพริกนะคะ มนใส่พริกเหลืองค่ะ แล้วก็ใส่พริกเหลืองเพียงหนึ่งเม็ด เพราะแม่ไม่ทานเผ็ดนะคะ ปูมนซื้อมาสามตัวค่ะ เพราะว่าก็แม่แล้วก็มนทานด้วย แล้วก็ให้ ไซโต้สั่งทานด้วยนะคะ ก็เท่ากับคนละตัวนะคะ อ่าก็ น้ำมันเริ่มร้อนก็จะได้ยินเสียงของ น้ำมันเดือดนะคะ ก็ มนไม่ไม่อยากจะใช้ น้ำมันร้อนมากเกินไป เพราะว่ากระเทียมก็จะไหม้ค่ะ เราเจียวกระเทียมพอประมาณนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ ตามด้วย ผงกะหรี่ค่ะ กระเทียมเนี่ยช่วยโรคหัวใจได้นะคะ ถ้าเราไม่ทำให้มันเกรียมจนเกินไปนะคะ ก็ ผงกะหรี่ใส่เยอะก็อร่อยนะคะ จะบอกให้ค่ะ ก็ใส่เยอะมากก็หืนเหมือนกันนะคะ ก็เอาตามตาม ประมาณของปูค่ะ ถ้าเราใส่ประมาณที่พอประมาณก็ปูก็จะไม่เหม็นคาวค่ะอ่าค่ะเรื่องของเรื่องเนาะ ทำให้หอมค่ะผงกะหรี่จะมีรสชาติเค็มอย่าปรุงรสชาติอย่าใส่น้ำปลาหรืออะไรซีอิ๊วเยอะนะคะ เพราะว่าผงกะหรี่เนี่ย จะเค็มอยู่แล้วค่ะ มีรสชาติเค็มเนาะ มันว่าผงกะหรี่จะน้อยไปกับสำหรับ อันนี้เราหรี่ไฟได้แล้วค่ะ เพราะว่า กระทะเหล็กจะนำความร้อนเยอะค่ะ คือปูสามตัว ก็ดับกลิ่นคาวค่ะ ผงกะหรี่ อ่า แก้เรื่องพวก อ่า เกี่ยวกับเรื่องเส้นประสาทได้ด้วยนะคะ ทำให้นอนหลับดีค่ะ อ่า แล้วเราก็ ใส่น้ำที่เราล้างครกอะค่ะ ลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ปูลงไปนะคะ กลิ่นฉุนเนาะไม่ได้เปิด เครื่องดูดควัน เพราะว่าเดี๋ยวเสียงจะดังกบเสียงมนพูดอธิบายนะคะ เมื่อน้ำเดือดในกระทะนะคะ เจียวกระเทียมหอมพริก กระเทียมพริกนะคะ แล้วก็ ใส่ผงกะหรี่ คั่วให้หอมเสร็จแล้วเราก็จะใส่ปูลงไปค่ะ ปูจะสุกยากนิดนึงนะคะ มนล้างมือเรียบร้อยนะคะ การทำครัว ก็เราจะสัมผัสกับการล้างผัก ล้างผักแล้วก็แช่เกลือมือเราก็จะสะอาดไปด้วยนะคะ ล้างผักเนี่ยใช้เกลือดีที่สุดเลยนะคะ จริงๆมนอยากจะบอกแนะนำด้วยว่าซื้อปูที่ไหน แต่บางทีมนก็ไม่รู้ มนไม่ได้เรียนรู้จากการลงคลิปนะคะ แล้วก็จะเดี๋ยวจะมีปัญหา ก็ทำเอาตาม ทำเองโดย ไม่รู้อะค่ะว่ามันจะต้องอะไรเกิดอะไรขึ้นมั่ง ก็ เลยต้องไม่ได้บอกจริงๆอยากจะบอกให้เลยว่าที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้พรีเซนเตอร์ให้ใครอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า เราก็ยังไม่ได้ชำนาญพอที่จะ เอ่อ เป็นพรีเซนเตอร์ของ เอ่อ ให้กับ อ่า อันนี้เป็นน้ำปูใส่ไปได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ จะเอาฝามาปิดค่ะ ฝานี้จะเล็กไปหน่อยค่ะ กระทะใบนี้เขาไม่ได้มีฝามาให้ เลยจะต้องใช้ฝาของกระทะใบอื่น เลยต้องเลือกนะคะ ก็ปิดฝาเพื่อให้เดือดค่ะ ตอนนี้ก็เปิดไฟแรงขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องแรงสุดนะคะ เนื่องจากเราทำเป็นกระทะเหล็ก ค่ะ เดี๋ยวสักพักปูปูสุกนะคะ มนก็จะใส่ไข่ ใส่หอมใหญ่ค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงเราจะใช้ใส่ทีหลัง ถ้าท่านใดชอบ อย่าลืมนะคะ มนแยกไข่ ไข่ของปูมันของปูไว้ใส่ทีหลังให้เนื้อปูสุกก่อนนะคะ ขอคนเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากมนใส่น้ำน้อย ใส่แบบขลุกขลิกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปูจะมีน้ำออกมาอีกนิดนึงเนาะ เพราะเดี๋ยวเราใส่ไข่ ไข่ก็เป็นน้ำเหมือนกันนะคะ อืม ถ้าได้สัมผัสกลิ่นนะคะ หอม หอมปู หอมผงกะหรี่ กระเทียมมากๆเลยค่ะ มันอยากจะยกกล้องมาเพื่อให้ดูที่กระทะ แต่ว่า อ่า มันจะภาพมันจะเคลื่อนไหวมากไปนะคะ คนเพื่อให้เขาสุกค่ะ เพราะไม่ได้ใส่น้ำเยอะ อ่า มันจะ ยกมาให้ดูกันแล้วกันนะคะ จะค่อยๆช้าๆนะคะ ดูนะคะ น่าทานไหมคะ ก็เดี๋ยวอันนี้สุก อีกสักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมนจะใส่ไข่ค่ะ แล้วค่อยตามด้วย แล้วค่อยตามอันนี้นะคะ เพราะว่าจะสุกง่ายค่ะ จริงๆเราต้องปิดฝาไว้หน่อยนะคะ ขอปิดฝาก่อนนะคะ เพราะว่าเนื้อปูจะได้สุกนะคะ เป็นไงคะ น่าทานไหม เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่ค่ะ ไข่ ไข่ไก่ที่มีวิตามินอีด้วยนะคะ ค่ะ ทุกอย่างมนใส่ใจกับสุขภาพของแม่นะคะ กำลังเดือดน่าทานมากเลย อยู่ในครัวร้อนมากๆเลยค่ะ จริงๆเตรียมทัพพีตะหลิวไว้สองอันไว้คลุกตอนเราใส่ผักนะคะ ปูเมื่อเริ่มสุกแล้วสีเขาจะออกมาเป็นสีเข้มแล้วก็จะซาบนะคะ เพราะว่า ตอนเรายังไม่ใส่ปูยังไม่ยังไม่สุกเนี่ยปู กล้ามปูก็จะออกเป็นสีออกสีออก อะไรเทาๆนะคะ แต่พอปูเริ่มสุกแล้วเนี่ยก็จะออกเป็นสีส้มอะค่ะ อันนี้ระหว่างรออ่า อันนี้เราใส่ไข่ลงไปได้เลยนะคะ ไข่ไก่มนใส่เพียงสามฟองนะคะ เนื่องจากมนเลือกไข่ที่มีวิตามินอีอยู่แล้วค่ะ ก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ทีนี้มนอยากให้หอมใหญ่นิ่มนะคะ มนเอาทัพพีมาสองอัน มนชอบให้แม่ทานอะไรนิ่มๆ เพราะกลัวแม่เจ็บเหงือก มนก็จะใส่หอมใหญ่ ลงไปเลยนะคะ จริงๆหอมใหญ่ก็สุกง่ายค่ะ แต่ว่าเรา ทำให้แม่ทานนะคะ ก็อยากให้นิ่มๆเลยค่ะ เดี๋ยวมนตักขึ้นให้แม่เสร็จแล้วมนจะใส่พริก <laughs> เพิ่มลงไปค่ะ เพราะแม่ทานเผ็ดไม่ได้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อันนี้คือไข่ปูค่ะ เราใส่ลงไปได้เลยค่ะ ถ้าน้ำแห้งจนเกินไปเราเติมน้ำได้นะคะ มนก็จะมี น้ำมนใช้เป็นน้ำถังนะคะ ไม่ได้ใช้เครื่องกรองน้ำอะค่ะ ก็เติมน้ำนิดนึงค่ะ ไม่อยากคนมาก เดี๋ยวไข่ของปูจะไม่สวย มันจะปิดฝาไว้อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้หัวหอมใหญ่นิ่มค่ะ จากมนเติมน้ำไปแล้วนิดนึงนะคะ เรายังไม่ได้ปรุงรสชาตินะคะ น้ำมันอย่าลืมใช้น้ำมันผัดนะคะ นี่มนเสร็จแล้วมนก็จะเก็บเข้าที่นะคะ ซีอิ๊วก็เดี๋ยวใช้ปรุงทีหลังค่ะ มิรินใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อ่า จะใช้ปรุงรสชาติไม่ให้คาวแล้วก็มีรสหวานละหวานนิดนึงค่ะ ก็ใช้แทนเหล้าจีนนะคะ มิรินก็คือเหล้าของญี่ปุ่นนั่นแหละค่ะ เป็นเครื่องปรุงสำหรับที่ทำให้ อ่า อาหารไม่คาวนะคะ ขอคนอีกนิดนึงมนก็จะปรุงรสชาติแล้วค่ะ พอดีเราใส่ไข่ปูลงไปทีหลัง ก็รอให้ไข่ปูสุกนะคะ เดี๋ยวตอนเราตักขึ้นก็เอาของตักใส่จานให้แม่ก่อน แล้วถึงจะปรุงรสชาติของมนต่างหาก เอาค่ะ เราก็ใส่นะคะ น้ำตาลทรายออร์แกนิกไม่ขัดสีค่ะ แม่เป็นคนทานรสหวานนะคะ มนก็จะใส่หนึ่งช้อนกันนิดๆหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาวค่ะ มนจะใส่มิรินนิดนึงนะคะ เพื่อ เพื่อที่ไม่ให้ คาวค่ะ เดี๋ยวมนขอชิมนิดนึง เพราะว่ามนอยากจะใส่ ใส่อะไรหรือเปล่าคะ เต้าเจี้ยว มนเป็นคนชอบทานเต้าเจี้ยว ขอโทษนะคะ ธรรมดาจะต้องตักมาใส่ช้อนนะคะ ถึงชิม อืม ยังไม่เค็มค่ะ ไม่ได้เค็มมาก เพราะฉะนั้นเราใส่เต้าเจี้ยวได้ค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลยค่ะ ทีนี้มนก็พร้อมที่จะปิดไฟค่ะ แล้วเดี๋ยวของมนเรื่องพริกสงสัยมนจะไม่ได้ใส่พริกเพิ่มแน่ๆเลยนะคะ ผักอันนี้สุกง่ายนะคะ จริงเราปิดเตาแล้วค่อยใส่ก็ได้ค่ะ สีจะได้สวยค่ะ หรือว่าหรี่สุดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ขึ้นช่ายนะคะ ต้นหอมเทลงไปเลยค่ะ ก็ดับดับไฟเลยค่ะ อันนี้ก็คนค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ ปูสดๆเลยค่ะ นะคะ ก็จะมีไข่ปูด้วย เดี๋ยวเวลาตักให้แม่คงจะเลือกไข่ให้แม่นะคะ มีไข่ปูนะคะ มีไข่ปูค่ะ พอดีหน้านี้ <laughs> หน้านี้ปู ปูตัวเมียไม่ค่อยมีไข่ค่ะ นี่แหละค่ะ อาหารที่มนทำให้แม่ทานตอนแม่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ทำค่ะ ทำในสิ่งที่เราอยากทำให้แม่ทานนะคะ อันนี้มนใช้เงินส่วนตัวนะคะ พอดีมนมีเงินส่วนตัวอยู่นิดหน่อยไม่มากนะ รีบทำค่ะ ในสิ่งที่อยากทำให้แม่ทาน แล้วก็พรุ่งนี้ไหว้บรรพบุรุษก็เงินส่วนตัวของมนที่มนได้มาในโดยที่น้องสาวเห็นว่ามนควรจะได้ ก็เลยนี่แหละค่ะ เอาเงินที่ได้มานั่นแหละค่ะ ที่น้องสาวให้ไว้ ก็ ก็เอามาทำกับข้าวให้แม่ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนทุกท่านนะคะ ดูแลแม่ให้ดีค่ะ แม่และพ่อเป็นผู้มีพระคุณกับเรามาก ท่านให้ชีวิต ให้แขนให้ขาให้เลือดเนื้อ นะคะ ให้หัวใจ ให้การศึกษาให้ความรักความเมตตาจากเรา ขอให้ทุกคนได้รับผลบุญกับมนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามกัน ไหว้บรรพบุรุษด้วยกัน แต่เช้ามืดมนจะไหว้เจ้าที่ก่อนนะคะ ไหว้ด้วยผลไม้ค่ะ ก็อาจจะมีข้าวสวย ด้วยนะคะ ก็ เราเสร็จแล้วก็จะสักเก้าโมง เก้าโมงสิบโมงก็จะไหว้บรรพบุรุษค่ะ แล้วพอสายๆค่ะ ก็จะไปไหว้ทางสามแพร่งนะคะ ให้ไหว้ไหว้ผีไม่มีญาตินะคะ แล้วก็ ห้าทุ่มค่ะ มนจะไหว้เทพเจ้าด้วยค่ะ ขอพรจากท่านค่ะ เพื่อเผื่อที่จะได้มีโชคลาภกับเขาบ้าง จะได้มีเงินนะคะ เลี้ยงดูแม่ต่อไป เพราะตอนนี้มนลำบากมากไปไหนก็ไม่มีรถนะคะ นั่งรถมอเตอร์ไซค์บ้างต่อรถสามล้อบ้างต่อ รถสองแถวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่วันไหนที่ซื้อของพลุงพลังก็ต้องนั่งแท็กซี่ อะค่ะ ขอให้รับบุญด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข อ่าประสบความสำเร็จในทุกอย่างหน้าที่การงานนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ อันดับหนึ่งต้องสุขภาพเราต้องแข็งแรง ชีวิตเราจะได้ยืนยาวเพื่อทำความดีต่อไปนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ